ประวัติจังหวัดเกาะกงของกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ได้โปรดเกล้าพระราชทานชื่อเมืองใหม่ ให้สองเมืองที่อยู่ในเส้นรุ้งละติจูดเดียวกัน แต่อยู่คนละฝั่งอ่าวไทย ให้เป็นเมืองคู่กัน คือเมืองนางรม เป็นประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกกับเกาะกง เป็นประจันตคีรีเขต ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออก ให้มีชื่อคล้องจองกัน โดยมีประกาศเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในสมัยนั้นเมื่อฝรั่งเศสยึดญวนหรือเวียดนาม และเขมรกัมพูชาได้แล้วก็พยายามลุกเข้าลาว ซึ่งอยู่ในการปกครองของกรุงสยาม และพยายามบีบสยามทุกวิถีทาง โดยถือว่ามีอาวุธที่เหนือกว่า เมื่อเกิดกบฏฮ่อขึ้นในแคว้น สิบสอง จุไทย และสยามกำลังจะยกกำลังไปปราบ ฝรั่งเศสก็ชิงส่งทหารเข้าไปปราบเสียก่อน อ้างว่าเพื่อช่วยสยาม แต่เมื่อปราบฮ่อได้แล้ว ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมถอนทหารออก ถือโอกาสยึดครอง เพราะมีเป้าหมายจะยึดดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด ในที่สุดวันประวัติศาสตร์ที่คนไทยจะต้องจดจำก็คือ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ฝรั่งเศสส่งเรือรบสองลำฝ่าแนวยิงของป้อมพระจุลเข้ามาจอดหน้ากงสุลฝรั่งเศสในกรุงเทพ และยังเรียกเรือรบจากฐานทัพไซ่ง่อนอีกสิบลำมาร่วมปิดอ่าวไทย ต่อมาได้ส่งทหารขึ้นยึดเกาะสีชังเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จนการค้าขายต้องหยุดชะงักหมด ยื่นเงื่อนไขให้สยามถอนทหารออกจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด ภายในหนึ่งเดือน ให้วางเงินทันที สาม ล้านฟรัง ยื่นข้อเรียกร้องให้สยามตอบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง รัฐบาลสยามรู้ดีว่าข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสเป็นเรื่องไม่ยุติธรรม แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ พยายามต่อรองบ่ายเบี่ยง แต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ต้องยอมลงนามในสัญญาข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสในวันที่ สาม ตุลาคม ในระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายออกสำรวจปักปันเขตแดนนั้น ฝรั่งเศสขอยึดเมืองจันทบุรีไว้ก่อน เพื่อให้สยามปฏิบัติตามสัญญา ทั้งนี้เพราะฝรั่งเศสเห็นว่าจันทบุรีเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งสยามก็ต้องยอมอีก ฝรั่งเศสยึดจันทบุรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก แต่เมื่อปักปันเขตแดนเสร็จสิ้น ฝรั่งเศสกลับหน่วงเหนี่ยวประวิงเวลา และบีบคั้นให้สยามเซ็นสัญญาอีกฉบับ ยอมยกดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ซึ่งก็ได้แก่เมืองหลวงพระบางฝั่งขวาและเมืองจำปาสัก โดยฝรั่งเศสจะยอมผ่อนคลายสิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้ การผ่อนคลายนี้หมายถึงยกให้แก่คนเอเชียในบังคับของฝรั่งเศส แต่ยังไม่ยอมยกเลิกแก่คนฝรั่งเศส สยามในเวลานั้นก็ต้องยอมอยู่ดี เซ็นสัญญาตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้อง เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เพื่อแลกกับจันทบุรีกลับคืน แต่แล้วชั้นเชิงแบบหมาป่าก็ยังไม่สิ้น เพื่อเป็นหลักประกันให้สยามปฏิบัติตามสัญญานี้ ฝรั่งเศสขอยึดจังหวัดตราดและเกาะทั้งหลายตั้งแต่แหลมสิงห์ในอำเภอแหลมงอบ รวมทั้งเกาะกง ซึ่งในขณะนั้นเป็นจังหวัดประจันตคีรีเขตของสยาม ให้อยู่ในความปกครองของฝรั่งเศส และต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายทำการสำรวจเส้นพรมแดน ตามสัญญานี้ให้ฝรั่งเศสเสร็จสิ้นก่อน ฝรั่งเศสจึงจะยอมถอนทหารออกจากจันทบุรี เป็นอันว่าจังหวัดประจันตคีรีเขตหรือเกาะกง จึงต้องหลุดไปอยู่กับฝรั่งเศสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนเป็นส่วนหนึ่งของเขมรในขณะนี้ ตอนนั้นมีคนไทยที่ไม่ยอมอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส ได้สละบ้านช่องย้ายมาอยู่เกาะกูดและจันทบุรีเป็นจำนวนมาก คนเขมรจากเมืองต่างๆ จึงย้ายเข้ามาแทนที่ ปัจจุบันในเกาะกงปรากฏว่ามีชาวไทยเพียงร้อยละ ยี่สิบห้า เท่านั้น ชาวไทยในเกาะกงจะมีสำเนียงแบบเดียวกับที่จังหวัดตราด แต่เดิมเกาะกงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้มีการออกกฎห้ามชาวเกาะกงพูดภาษาไทย โดยจะปรับเป็นคำละ ยี่สิบห้า เหรียญ ห้ามมีเงินไทย และห้ามมีหนังสือไทยอยู่ในบ้าน หากเจ้าหน้าที่พบจะถูกทำลายให้สิ้นซาก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่าปรับการพูดภาษาไทยเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ เหรียญ แม้ชาวไทยเกาะกงจะถูกกำจัดสิทธิ์ทางภาษาวัฒนธรรมและประเพณี แต่ก็มีคนเฒ่าคนแก่ที่ยังรักษาประเพณีและเอกลักษณ์การใช้ภาษาไทย ประจันตคีรีเขต เมืองคู่แฝดของประจวบคีรีขันธ์เหลืออยู่แต่เพียงชื่อไว้ในประวัติศาสตร์เท่านั้น